สวัสดีครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือบอนสี อิเหนานะครับ อันนั้นเป็นนามของเขา จะเห็นว่า ใบนะครับ สวยมากครับตอนนี้ หลายคนก็เอ๊ะเลี้ยงยังไงให้บอนสี นามว่าอิเหนานี้ เป็นไงครับให้สวยงามแบบนี้นะครับ บางคนเลี้ยง ได้แต่ใบเขียวๆนะครับ ก้านใบก็เขียวๆแต่นี่ทำยังไงนะครับ จริงๆแล้วการเลี้ยงบอนสีทุกชนิดนะครับ จะให้สวยงาม แต่กอเยอะๆนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงก็คือดินปลูกนะครับ ดินปลูก สำหรับดินปลูกนั้นนะครับบางคนนิยมใบก้ามปู นะครับ แล้วก็ ขุยมะพร้าวมะพร้าวสับเล็กอะไรมาผสมกันกับดิน ดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกเล็กน้อย จะเห็นว่าเห็นไหมครับ อันนี้มีส่วนผสมหลายอย่าง จุดเน้นสำคัญนะครับที่จะทำให้บอนสีมีความสวยงามก็คือ ปลูกให้ได้อายุนะครับ ปลูกให้ได้อายุ นะใบบอนสีเมื่อออกมาใหม่ๆก็จะเขียวอย่างนี้นะครับ บางคนเขียวกว่านี้อีกนะครับ พออายุมากขึ้นก็จะเป็นไงครับ มีความขาวขึ้น ส่วนใบนี้ นะก็ขาวขึ้นมาอีกนะครับ ใบบนสุดเป็นยังไงครับดู โอ้โห ขาวสวยนะครับ สังเกตเส้นใบสีเขียวเข้ม สวยงามมากนะครับเห็นไหมครับ กระดูกใบเขา สะดือบางคนก็ออกสีชมพูหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ อิเหนานะครับบอนสี เน้นนะครับว่าเลี้ยงให้ได้อายุแล้วเขาก็จะสวยงามถ้าหากว่าได้ดินดี นะครับ ดินที่มีส่วนผสมของใบมะขาม นะครับ คือ ลักษณะของบอนสีนี่จะชอบ ความเป็นกรดเล็กน้อยนะครับดินเป็นกรดเล็กน้อย ท่านสามารถบีบมะนาวใส่ได้เลยนะครับ สักครึ่งซีกนะครับอาทิตย์ละครั้ง ผมนี่ใช้ใบมะขามหมักเลยนะครับ ผลงานที่ออกมานะครับ ต้นโตสวยงามใช้ดินร่วนที่มีคุณภาพ ผมใช้ดินมทสครับอยู่โคราชมีขายนะครับ ดินมทสนะครับ ของมหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ ผสมกับใบมะขาม นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เน้นใบก้ามปูหมักนะครับ ก็สวยงาม เพื่อนๆมีอิเหนาสวยๆก็เอามาโชว์ มาแบ่งกันดูนะครับ และขอ ย้ำเป็นครั้งที่3ว่า บอนสีจะสวยต้องปลูกให้ได้อายุนะครับ ใช่ว่าต้นเล็กๆเขาจะกัดสีเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ